ได้หมดแล้วเนี่ยแค่นี้ละ เอาเรียงก่อนนะ จะได้ใส่น้ำกะทิทีเดียว ถ้าเย็นแล้วจะห่อยากหน่อยเมื่อเช้าร้อนๆหู ทำใบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อันนี้เป็นหน้าปลานะแม่
อืมนี่ปลาแห้งเนอะปลาช่อนแห้งอ่ะปลาช่อนคั่วแห้งเนอะอันนี้เนอะ
หน้าปลาแห้ง เอ่อ
หน้าปลาแห้ง เดี๋ยวสามอันยี่สิบเหมือนกัน
อ่าฮะ
อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่
อันนี้หน้าสังขยา ห่อสวยเชียว
อ้าว
เอาปลาสองอันแม่
เออ เนี่ยปลาแห้ง อืมไม่หวาน
อืม
อืม
นี่เขาใช้ปลาอะไรทำแม่
ฮะ
ใช้ปลาอะไรทำครับ
ปลาช่อน
ปลาช่อนนะครับ
ปลาช่อนแห้งเนี่ยปลาช่อนทอดแล้วเรามาแกะ
อืม
ค่ะแกะแล้วไปคั่วอีกนะคั่วให้มันแห้งอืม
นี่หน้าปลาแห้งอย่างนี้นะ
เนี่ย อืม อืม
ชุดเนี้ยยี่สิบบาทนะครับ นี่ร้านป้าต่ายนะฮะ อยู่ซอยประกันสังคมโคราชนะครับ